เพื่อนๆคะอ้อมแอมเก็บมะเฟืองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อมแอมจะไปทำคอมบูชา เอฟ สอง กันค่ะ ล้างมะเฟืองให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ แคะเม็ดออกนะคะทุกคน แคะเม็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวแอมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แอมจะเอาโรสแมรี่มาทำเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ โรสแมรี่ค่ะ เมื่อเราเตรียมผลไม้น้ำคอมบูชาเสร็จแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เต็มขวดนะคะเพื่อนๆ วางทิ้งไว้สามวัน ก็สามารถดื่มได้แล้วนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย